โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราจะมา พูดเกี่ยวกับ Five M นะครับ ในแบบพวกแบบซีเรียส roleplay อย่างเงี้ยเนาะคือเขาใส่สคริปต์เยอะนะครับ คือมันจะแบบตอนเราขับรถอย่างนี้ คือมันเป็นหลายเซิร์ฟแหละ ที่เราขับรถแล้วมัน เราตก map อะ map มันไม่โหลดแล้วเราตก map อะครับ คือมีวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ คือเราต้องใช้การ์ดจอของแบรนด์ของ NVIDIA นะครับ NVIDIA นี่คือเขียวๆเนี่ยครับ เราต้องลง driver การ์ดจออะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ถ้าใครลง driver การ์ดจอแล้วนะครับ ก็ ทำการ ทำการกดเข้าเกมก่อนก็ได้โอเค กดเข้าเกมก่อนครับ เนี่ยให้มันขึ้นหน้านี้แล้วกดตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้เนี่ยคลิกขวาตรงเนี้ย แล้วก็ใช้ Manager ครับ กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เนี่ยมันจะขึ้นหน้านี้ของเรามากดนี่ฮะตรงนี้ Displays นี่ครับ กดเข้าไป ปึ๊บเลื่อนหา FiveM ของเรานะครับ นี่สองตัวนี่ แล้วเรากดคลิกเข้าไปหนึ่งรอบนะครับ แล้วกดคลิกขวากด Set Power อะไรนี่แหละเนี่ย ตรงเนี้ยคือกดปรับเป็น High เนี่ยกดไป กดทุกอันครับ อันไหน FiveM ขึ้นมาอย่างนี้กดเลยครับ กดเลย อันนี้คือศึกษามาก่อนแล้วนะครับ คือไม่มีการเดานะครับ มีคอมเมนต์บางคนว่าผมทำสอนเดาสอนอะไร ไม่ใช่นะครับ คุณไม่รู้ คุณไม่รู้ไง คุณไม่ดูไง คือคุณพูดอย่างเดียวไง เนี่ย กด High ไปเลยครับ เนี่ย กดไป เนี่ย กดไปครับ กดไปจนหมด เนี่ย กดไปจนหมดเลยนะฮะ ผมต้องการกด ผมจะไม่ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ คือ คือผมจะมาสอนเฉยๆนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม FiveM แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็รู้ไงผมรู้ ผมก็ทำตั้งนานแล้วอันแบบเนี้ย คือแต่ว่าผมไม่ได้สอนในคลิป ที่แบบสอนทำให้ FiveM ลื่นนะครับ เรากดไป กดปุ๊บเรา Ultimate เอฟ สี่ ออกเกมก่อนนะครับ Ultimate เอฟ สี่ ออกเกมก่อน เราเข้าไปที่นี่นะฮะ คลิกขวาหน้าจอก็ได้แล้ว NVIDIA Control Panel นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ รอก่อนนะครับ คือคอมผมมันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บชวับปั๊บปั๊บนะครับ มันคือมันต้องรอรอประมวลผลนิดนึงนะฮะ คือเราจะ รีบคอมไม่ได้นะ อันแรกนะฮะ ขอทำการทำใหม่นะฮะ อันแรกปรับเป็นอันนี้เลย และเลื่อน performance สุดเลยต่ำสุดเลย คือมันเห็นรอยเห็นรอยแตกขนาดนี้ มันก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ไม่แตกเหมือนเดิมถ้าเราปรับในเกมเป็นนะครับ นี่ กดเข้าไป อันที่สองแล้วกดเปลี่ยนเป็นเกม Five M นะครับ อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไม่มี Five M ไม่เป็นไร add ดิ add สิไม่มี Five M ก็ add นะครับ add ขึ้นมาอย่างงี้นะครับ คือ VSync ให้เป็นแนะนำเป็น off นะครับ ถ้าใครใช้การ์ดจอพวก เจ็ดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ อะไรก็ว่าไปนะครับ ให้เปิดเป็น on ไว้นะครับ คือดึง frame rate มาให้ถึง หกสิบ ก็พอนะครับ ไม่ให้มันขึ้นไปกว่านี้นะ มันจะหน่วงนะครับ เราก็มาดูตอน power ครับ power mode เราปรับเป็น performance นะครับ performance เลย อันนี้เราปรับเป็นหนึ่งของการ์ดจอเรานะครับ คือ OpenGL ของ จี พี ยู นะครับ เรากดเข้าไปของการ์ดจอเรานะครับ เลื่อนลงอีก มันจะมีให้ปรับอีกอันนึง เนี่ย ตรงนี้ texture อ่านไม่ค่อยออกว่ะ คือผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งครับ ก็ไม่เป็นไร เราปรับเป็น high performance นะครับ แค่นี้จบ แต่ก็ยังไม่จบในหน้าในหน้านี้นะครับ ในหน้า NVIDIA Control Panel นะครับ คือผมจะแทรกแทรกภาพภาพให้มันคมด้วยนะครับ คือวิธีทำให้ภาพคมนะครับ เรามาตรงนี้เนี่ย ของ Desktop อะไรนี่แหละ Setting เนี่ย เราปรับอันนี้เป็น ห้าสิบ เราเลื่อนเลยก็ได้นะ เราจะปรับเท่าไหร่ อันนี้คือความเข้มของหน้าจอนะครับ ถ้าเราปรับสูงมันยิ่งเข้ม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อันนี้มันถ้าเราเบาสุดมันจะแบบสีแบบจืดมาก ถ้าเราปรับมันจะเข้มมากเลยอะ ผมแนะนำให้ปรับ ห้าสิบ ถึง หกสิบ นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ แต่ว่าเพิ่มเป็นปรับเป็น ห้าสิบห้า นะ ถ้าใครแสงสว่างหน้าจอไม่พอก็เพิ่มขึ้นนะครับ สัก ห้าสิบสาม นี้นะครับ ก็กด Apply ไป กด Apply ไปนะครับ ก็นะ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้สักครู่นะครับ ผมก็น่าจะตัดออกหรือเปล่า ไม่น่าจะตัดหรือว่าตัดก็ไม่รู้นะฮะ ผมไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าผมได้โหลดมาหรือเปล่านะครับ โปรแกรมตัดต่อ แต่มันก็มีเท่านี้นะ อันนี้เราเออ นี่ตรงเนี้ย เราปรับเป็น auto ไว้นะ อย่าไปปรับเป็นอันนี้นะ หน่วงแน่ๆ ถ้าปรับอ่ะ เป็นการ์ดจอเราอ่ะ บางคนแบบเขาใช้การ์ดจอแรงไง ถ้าเขามาสอน มันขอให้ปรับตรงนี้ไง หน่วง เพราะว่าการ์ดจอเราไม่ได้แรง ซี พี ยู เราก็พอได้ เราก็ให้ช่วยช่วยให้มันช่วยกันอ่ะ ช่วยกันประมวลผลอ่ะ คือมันจะทำให้เกมลื่นขึ้นนะครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ เนี่ย ก็หมดแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปใน FiveM นะครับ ก็เจอกันนะครับ ก็สวัสดีครับผมไปแล้ว จุกรู